มีเงินใช้แค่เดือนละ เจ็ดร้อย บาท เรียม ดาราน้อย อดีตราชินีลูกทุ่ง หลังวางมือตาพร่ามัวใช้เบี้ยคนชราประทังชีวิต เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งราชินีลูกทุ่งในตำนานที่ใครหลายคนรู้จัก นั่นคือ เรียม ดาราน้อย เป็นนักร้องลูกทุ่งหญิงชาวระยอง อดีตเคยเป็นนักร้องเชียร์รำวงชั้นเต้ย จากวงดาราน้อยอันโด่งดัง โชคพาวาสนาส่ง ได้พบกับราชาเพลงลูกทุ่ง สุรพลสมบัติเจริญ ที่ไปเปิดการแสดงแถวบ้านเกิดของเธอ จนเป็นที่มาของเรียม ดาราน้อย ชื่อเสียงโด่งดังคับฟ้าในเวลาต่อมา ปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบสอง ปี โดยเธอเคยฝากผลงานเพลงหลายต่อหลายเพลงที่ฟังแล้วไพเราะจับใจ อย่างเช่นที่รักเรารักกันไม่ได้ แววเสียงซึง สวรรค์บ้านนา น้ำตาคนชั่วและอีกมากมาย เรียกได้ว่าเธอสร้างผลงานให้เธอโด่งดังไปทั่วฟ้าเมืองไทย จนได้รับรางวัลพระราชทานแผ่นเสียงทองคำเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ตอนนั้นเธอโด่งดังมาก แต่ในชีวิตจริงตอนนี้ เธอโดนมรสุมชีวิตเล่นงานอย่างหนัก เธอสิ้นเนื้อประดาตัวไม่มีอะไรเหลือเลยแม้แต่บ้านที่เคยอยู่อาศัยที่จังหวัดระยอง เธอต้องขายใช้หนี้ใช้สินที่เธอได้ลงทุนทำกิจการ โดยมาวันนี้เธอก็โดนโรครุมเร้าโดยเฉพาะเรื่องสายตาเธอ ตาเธอกำลังจะบอด เธอผ่าตัดมาแล้วสามครั้ง เธอได้แค่ตังค์ผู้สูงอายุ เจ็ดร้อย บาท สามีทำงานรับจ้างไปวันๆ แต่ สี่ถึงห้า เดือนที่ผ่านมาก็ไม่มีงานให้ทำ ทั้งนี้ทางด้านสองพี่น้องบินและเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ พร้อมด้วยมูลนิธิร่วมกตัญญูได้เข้าให้การช่วยเหลืออดีตนักร้องลูกทุ่งรุ่นใหญ่ เรียม ดาราน้อย เจ้าของเพลงดัง ที่รักเรารักกันไม่ได้ ที่ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่บ้านแม่ของลูกสะใภ้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยเรียม ดาราน้อยไม่ประสบความสำเร็จจากการลงทุนทำกิจการของเธอ ซึ่งบินและไทยก็ได้นั่งพูดคุยถามชีวิตต่างๆ จากนั้นก็ได้มอบตังจำนวน สามหมื่น บาทให้กับเรียม ดาราน้อย เพื่อช่วยเหลือเป็นค่าใช้จ่ายในด้านต่างๆด้วย ด้านอดีตนักร้องรุ่นใหญ่ก็ได้โชว์น้ำเสียงร้องเพลงฮิต ที่รักเรารักกันไม่ได้ ให้ทีมงานที่ได้ไปเยี่ยมได้ฟังกันด้วย ทั้งนี้หากใครคิดถึงเรียม ดาราน้อย สามารถไปติดตามเธอกันต่อได้ที่ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของเธอเลย